สวัสดีครับ อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise กับช่อง EverydayOPTC กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาแปล skill ตัวละครใหม่ตัวละครที่ สอง กันดีกว่าเนาะจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เพิ่งจะแปล skill ของไคโดกับคิงเสร็จ อันนี้ก็มาต่อกันที่บิ๊กมัมกับคาตาคุรินะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะในส่วนของ skill กัปตัน บิ๊กมัมคาตาคุรินะครับเขาจะเป็นตัวละครสายหน้ากากแล้วก็สายกล้ามเหมือนกับ Kaido King เลย แล้วก็ในตรงเนี้ยครับบิ๊กมัมเขาจะเป็นตัวละครสีน้ำเงิน แล้วก็คาตาคุริจะเป็นตัวละครสีเขียว ในส่วนของ skill กัปตันบิ๊กมัมก่อนนะครับ เขาจะ buff โจมตีให้กับสายหน้ากากแล้วก็สายกล้าม ถ้าแก้วตรงเนี่ยครับเขาจะ buff ให้ได้สูงถึง ห้าจุดห้า เท่าเลย แต่ถ้าแก้วไม่ตรง มันจะเหลืออยู่ที่ ห้า อ่า ห้าจุดสองห้า แล้วก็จะทำให้แก้วสีน้ำเงิน แก้ว อาร์ ซี วี แก้วเชมล่า เชมล่าก็คือไอ ขนมฟูฟูของบิ๊กมัมอะที่มันชอบกินอะ อันนั้นนะครับจะทำให้เป็นแก้วตรงเนาะ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสออกแก้ว ที เอ็น ดี แล้วก็จะเปลี่ยนแก้ว ที เอ็น ดี นะครับให้กลายเป็นแก้วเชมล่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ออกแก้ว ที เอ็น ดี เท่ากับเราได้แก้วเชมล่า และก็จะได้เป็นแก้วตรงด้วย และก็จะ เพิ่มพลังนะครับหลังจบ turn ของศัตรู โดยจะขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูที่เราฆ่าได้ใน turn นั้นนะครับ คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ซี วี ของทั้งทีม นั่นก็แปลว่าสมมตินะ เรามีตัวละคร หก ตัวในทีม ทุกตัวเลยมี หนึ่งร้อย อาร์ ซี วี หนึ่งร้อยคูณหกก็ได้ หกร้อย คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปคูณกับ จำนวนศัตรูที่ฆ่าได้ คือมันก็ เอาจริงคือมันก็ไม่ใช่แบบ มี อาร์ ซี วี แค่ร้อยเดียวหรอก คือผมก็แค่สมมติไง มันเลยเป็นตัวเลขน้อยนิดนึง แต่ก็ เดาๆเอาเนาะคร่าวๆ น่าจะหลักพันแหละครับ ไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงแบบ ห้าพัน หกพัน ผมคิดว่าไม่ถึง แต่ก็ไม่รู้นะ ก็ขึ้นอยู่ที่ อาร์ ซี วี ของทีมเราแหละครับ ว่าเราใส่เข้าไปเยอะแค่ไหน แต่ว่ามันก็นิดหน่อย คือมันไม่ได้ซีเรียส ต้องแบบตะบี้ตะบันเพื่อจะเอา อาร์ ซี วี ทีมให้เยอะๆเนาะ แล้วก็ เงื่อน อ่า ไม่ใช่เงื่อนไข skill กัปตันอันอื่นก็จะมีกินเนื้อหรือว่ากินเชมล่าเนี่ยครับ ต่อให้เรากดตี perfect เนื้อกับเชมล่ามันก็จะไม่กระเด็นออก ยังไงเราก็จะได้ heal ตรงนี้เพิ่มอยู่ดี และถ้าทีมเรามีคาตาคุริ มีแครกเกอร์ หรือมีสมูทตี้เป็นลูกทีมนะครับ และใช้ไม้ตายของบิ๊กมัม คาตาคุริเนี่ย เราจะได้ lock chain และ buff ชนะสีเพิ่มขึ้น สอง turn และถ้าเราแต่ถ้าเรามี buff พวกนั้นอยู่แล้ว เราจะได้ buff แรงขึ้นอยู่ที่บวกจุดสองห้า ซึ่งก็จะเหมือนกับไคโดกับคิงเลย และเอฟเฟกต์นี้นะครับจะใช้ได้ สอง ครั้ง ในส่วนของ skill กัปตันตัวต่อไปแล้วกันเนาะก็จะเป็นกัปตันคาตาคุรินะครับจะเป็นสีเขียว buff โจมตีกับสายหน้ากากและสายกล้าม อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า เนาะตรงนี้จะต่างกับบิ๊กมัมนิดนึงนะครับตรงที่บิ๊กมัม ถ้าเราได้แก้วตรงมันจะได้แรงกว่าแต่ว่าคาตาคุริมันจะ fix อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า เลย ทำให้แก้วเขียวแก้ว อาร์ ซี วี แก้วเชมล่าเป็นแก้วตรงนะครับเพิ่มโอกาสการออกแก้ว ที เอ็น ดี เพิ่มขึ้นและเปลี่ยนแก้ว ที เอ็น ดี เป็นแก้วเชมล่าเหมือนกัน และเงื่อนไขด้านล่างเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับบิ๊กมัมและก็คือจะลด damage ที่เกิดขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโดนศัตรูโจมตี หนึ่งพัน มันก็จะเหลืออยู่แค่ แปดร้อย อะไรประมาณเนี่ยก็คือลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกทีมจะไม่โดนดีดออกนะครับจะไม่โดน blow away แล้วก็จะมี เพิ่มพลัง ห้าพัน ทันทีหลังจบ turn โดยที่ไม่ต้องมานั่งสนใจเงื่อนไขของบิ๊กมัมเนาะว่าต้องฆ่าศัตรูได้เท่าไหร่คูณ อาร์ ซี วี คาตาคุริเนี่ย fix มาให้เลยอยู่ที่ ห้าพัน หลังจบ turn และก็จะลบโล่ฟ้าของศัตรูได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่สนใจ buff หกเหลี่ยม ก็คือจะลบโล่ฟ้าเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะตีเข้าโดยที่ไม่ต้องไปลบโล่ฟ้านะแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะตีไม่เข้าเหมือนกันคือถ้าโล่ฟ้าแบบศัตรูแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโล่ฟ้าคูณหนึ่งล้านอย่างเงี้ยแบบแม่งถึกเหี้ยๆผมว่ายังไงแม่งแม่งก็ตีไม่เข้านะอาจจะต้องหาตัวลบโล่ฟ้าเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะ และในส่วนของไม้ตายครับ ไม้ตายเนี่ยจะเหมือนกันและหลังจากนี้ skill จะเหมือนกันหมดเลยจะไม่ได้ แตกต่างอะไรกันถึงขนาดนั้น ไม่ว่าจะอยู่ร่างไหนก็ตามนะครับพอใช้ไม้ตายเขาจะไปตัดเลือดศัตรูได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ลดปิดแก้วนะครับ slot bind ไม่ใช่ bind นะถ้า bind อย่างเดียวอ่ะจะเป็นล็อกโซ่แต่ถ้า slot bind ก็คือจะปิดแก้ว ไอ้ตรงแก้วเราอ่ะมันก็จะแบบมี มาครอบปุ๊บเข้าไปทำให้แบบปิดแก้วแบบกลายแบบแก้วมันโดนปิดอ่ะก็คือจะ damage ลดลงเยอะมากๆแล้วก็จะลบสิ้นหวัง Despair นะครับได้อย่างละเจ็ด turn ทำให้ทีมเราสามารถใช้ super team ได้ ด้วยแก้วเชมล่านะครับสาม turn ปกติแล้ว super team ต้องเป็นแก้ว ที เอ็น ดี ไงแต่ว่าแก้ว ที เอ็น ดี เนี่ย บิ๊กมัมคาตาคุริเขาจะเปลี่ยนเป็นแก้วเชมล่าเพราะฉะนั้น เราสามารถใช้เชมล่าได้นะครับ ใช้เชมอ่าใช้แก้วเชมล่าตี super team ได้สาม turn แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วรวมถึงแก้วกะโหลกให้กลายเป็นแก้วเชมล่าด้วยดังนั้นนอกจากเชมล่าทำ super team ได้แล้วเชมล่ายังได้แก้วตรงด้วยนะครับ buff ให้กับ buff แก้วนะครับ slot effect ให้กับสายหน้ากากและสายกล้าม โดยที่ความแรงเนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่กับ buff หรือเอฟเฟกที่ศัตรูเขามี ถ้าศัตรูเขามี ศูนย์ถึงสี่ เอฟเฟกเราจะได้ buff แก้วอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เท่า แต่ถ้า ห้าถึงเจ็ด เอฟเฟกจะได้เพิ่มเป็น สามจุดศูนย์ แต่ถ้ามี แปด เอฟเฟกขึ้นไปจะไปอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับ และจะเพิ่ม buff แก้ว buff ชนะสี และ chain lock ให้อีก ศูนย์จุดสาม เงื่อนไขนี้นะครับใช้ได้สูงสุด สอง ครั้งเนาะ คือก่อนที่เราจะใช้ไม้ตายของ Big Mom Katakuri นะครับ เราควรจะต้องมี buff ชนะสีกับ chain lock ก่อน แล้วค่อยใช้ไม้ตายของ Big Mom Katakuri ตามเข้าไปอีกที มันจะได้แรงขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเรามี buff แก้วอยู่แล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่แล้วครับว่าเราจะได้ buff แก้วที่เท่าไหร่ ถ้าเรามี buff แก้ว สมมุติว่ามี buff แก้วอยู่ที่ สามจุดศูนย์ อยู่แล้วอ่ะ แล้วไปใช้บวกอีก สาม มันกลายเป็น สามจุดศูนย์สาม คือมันจะแรงกว่า แต่ถ้าเรามี buff แก้วอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ก็ได้ เราไปบวก ศูนย์จุดสาม แล้วก็ใช้ได้สูงสุด สอง ครั้งใช่ไหม คิดว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะบวก ศูนย์จุดสาม และบวกอีก ศูนย์จุดสาม หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกับ Kaido King ก็ถ้ามันบวกเพิ่มได้ สอง ครั้ง มันก็จะทะลุเป็น สามจุดสาม ซึ่งมันจะแรงไป ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ปกติแล้วว่าเกมมันจะไม่ให้ buff อะไรพวกเนี้ยทับกัน ก็ไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวตัวละครมาแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่ามันจะสามารถได้ buff ทับกันเป็นสองครั้งได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าได้ ก็น่าจะได้อยู่ที่หนึ่งครั้งเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ไอ้ที่ใช้ได้สูงสุดสองครั้งเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า ด่านที่สี่ครั้งหนึ่งด่านที่ห้าครั้งหนึ่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนที่ตัวละครมาเนาะ ถ้าเปิดได้ แล้วก็จะเปลี่ยนบิ๊กมัมคาตาอ่าเปลี่ยนเป็นตัวละครคู่บิ๊กมัมคาตาคุริอยู่สาม turn ในส่วนของ skill ลูกทีมนะครับ ถ้าเราเอาบิ๊กมัมคาตาคุริเป็นลูกทีม เขาจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครสายหน้ากากและสายกล้ามอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ตัวละครสายหน้ากากกับสายกล้ามจะได้แก้ว อาร์ ซี วี และแก้วเชมล่าเป็นแก้วตรง และในส่วนของ skill สลับตัวนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงเนาะมันก็จะสลับตัว เขาจะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโจมตีด้วยตัวละครสายหน้ากากและสายกล้าม จะเปลี่ยนแก้วเป็น ที เอ็น ดี นะครับ แค่เฉพาะตัวมันเองตัวเดียว และก็ลบ Despair หรือว่าสิ้นหวังทิ้งทั้งหมดเลย completely เลย ก็คือถ้าเราโดน Despair อยู่ เก้าสิบเก้า turn แม่งก็ลบได้หมดเลย แต่ว่าลบแค่ตัวมันเองคนเดียวเนาะ ไม่ใช่ลบทั้งทีมนะครับ ปกติแล้วอะ Despair หลักๆ มันก็จะเป็น ไปสิ้นหวังใส่กัปตันไง นั่นก็แปลว่าไอตัวไคโดบิ๊กอ่าไม่ใช่ไคโดบิ๊กมัมคาตาคุริเนี่ยมันควรจะต้องเริ่มเป็นกัปตัน พอเริ่มเป็นกัปตันแล้วอ่ะเราค่อยสลับตัวมันก็จะลบ Despair ทิ้งสิ้นหวังทิ้ง แต่ถ้า คือมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะโดน Despair ลูกทีม แต่ว่าโอ้ย skill นี้ผมไม่เห็นมานานมากแล้วอ่ะ คิดว่าไม่น่าลุงบันไม่น่าจะเอามาเล่นแล้วล่ะ นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเรามี บิ๊กมัมคาตาคุริใช้เป็นกัปตันสองตัวคู่ ก็ไม่ต้องไปหาตัวลบ Despair หรือว่าลบสิ้นหวังเลยแค่สลับตัวแม่งก็ลบให้แล้ว ก็อยู่ที่เงื่อนไขการใช้แหละครับ ว่าเราจะใช้ยังไงบ้างเนาะในส่วนของกัปตันชิปอ่าถ้าเริ่มแรกนะครับ กัปตันเราเป็นบิ๊กมัมและเรากดเลื่อนลงสลับตัวเป็นคาตาคุริ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะสลับตัวละครล่างขวานะ คือตอนนี้แม่งเยอะไปหมดแล้ว โรเจอร์นี่กลางซ้าย ไคโด กลาง เอ้ย โรเจอร์กลางขวา ไคโดซ้าย กลางซ้ายใช่ไหมบิ๊กมัมล่างขวาผมว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะแม่งมาแน่นอนล่างซ้าย ไม่รู้ตัวไหนนะครับบิ๊กมัมเนี่ยจะเป็น ต้องเป็นกัปตันหรือว่าเป็นลูกทีมที่อยู่ในตำแหน่งล่างขวาเท่านั้นนะครับ เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะสลับเขามาเป็นกัปตันสิบ turn หรือเปล่า แต่ถ้าคาตคาตาคุริเป็นลูกทีมอยู่ในตำแหน่งล่างขวาและสลับเป็นบิ๊กมัมเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้บิ๊กมัมขึ้นไปเป็นกัปตันแทนหรือเปล่า แต่ถ้าตัวละครตัวนี้ไม่ได้อยู่ล่างขวา จะเป็นล่างซ้ายกลางซ้าย กลางขวาอะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้กัปตัน shift ไม่ได้นะครับ และพอเรา shift ไปแล้ว เขาจะลด turn ไม้ตายของตัวเองให้สาม turn เปลี่ยนแก้วตัวละครตรงกลาง <laughs> ตรงกลางนะ ตรงกลางอีก ตัวละครอยู่ล่างขวาแต่เปลี่ยนแก้วตัวละครตรงกลาง เป็นแก้ว ที เอ็น ดี และไอ้แก้ว ที เอ็น ดี เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดู skill ลูกทีมก่อนนะ เขาจะเปลี่ยนแก้วเป็น ที เอ็น ดี แล้วก็ไอ้ skill กัปตันเนี่ยครับ พอเรา shift เขาไปเป็น shift บิ๊กมัมไปเป็นกัปตันแล้วอ่ะ เขาจะทำให้แก้ว ที เอ็น ดี เป็นแก้วเชมล่า นั่นก็แปลว่า เขาจะสลับเปลี่ยนตัวทำให้แก้วตัวละครตรงกลางเนี่ยครับ กลายเป็นแก้วเชมล่าไปเลย และก็จะไปลบ buff ที่กินเนื้อเท่ากับ damage ได้ห้า turn นะครับ อันนี้ต้องแยกนะ ที่มันจะเป็นรูปเนื้อแล้วก็มีรูป damage อะแล้วก็เป็นรูปกลมๆสีเขียวๆอันนั้นคือ heal นะครับ อันนั้นคือเรากดใช้ไม้ตายเพิ่มพลังจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรูปกินเนื้อ ก็คือถ้าเรากินเนื้อเนี่ยจะเท่ากับ damage จะลบได้ห้า turn มีเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้กับตัวละครสายหน้ากากและสายกล้ามบวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สอง turn นะครับ เพิ่มเยอะมาก โคตรเยอะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ในส่วนของ Super Special กับ Support ตัวละครตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็จะข้ามไป พี วี พี เลย ในส่วนของ พี วี พี ครับ เขาจะ buff ให้กับตัวละครสายหน้ากากสายกล้าม พลังเพิ่มขึ้นเลเวลหก พลังป้องกันเพิ่มขึ้นเลเวลห้าหรอวะ พิมพ์ผิดป่าวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่งนะ ผิดจริงๆด้วย <laughs> ก็ อ่าเขาจะเอาใหม่เอาใหม่ ลืมไปเลย อ่าเขาจะ buff ให้กับตัวละครสายหน้ากากสายกล้ามนะครับ เพิ่มพลังเลเวลหกเนาะ แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นเลเวลหกเหมือนกัน ถ้าพลังเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือน้อยกว่าหรือน้อยกว่านะครับ จะทำให้ Special Cooldown Speed เพิ่มขึ้นเลเวลห้า คือจะใช้ไม้ตายได้เร็วขึ้นเลเวลห้านะครับ และพอเราตายแล้วเราจะฟื้นพลังกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง ในส่วนของไม้ตาย พี วี พี นะครับ เขาจะทำให้ทุกตัวเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโดนลบพลังป้องกันลงครึ่งหนึ่ง ยี่สิบ วินาที นั่นก็แปลว่าไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่จะโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองอาจจะมีบางตัวที่ไม่โดน แล้วก็จะทำ damage สามจุดสาม คูณกับพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้นะครับ ใส่ศัตรูสองตัวที่มีพลังเหลือเยอะที่สุดตรงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ นั่นก็แปลว่าศัตรูมันไม่ตายไง แต่ถ้าใส่สองตัวที่มีพลังเหลือน้อยสุดเนี่ย แปลว่ามันตายแน่นอน ก็อาจจะไม่ใช่ตัวแบบ last kill อ่ะ อาจจะเป็นตัวแบบ แบบเข้าไปอัดก่อนนะ แล้วค่อยให้เพื่อนเก็บอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าพลังเราเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านะครับ เขาจะไปลดพลังโจมตีของศัตรูลงครึ่งหนึ่ง สามสิบ วิ แล้วก็จะ buff โจมตีเลเวลสิบ พลังป้องกันเลเวลสิบ สามสิบ วิให้กับตัวเขาเอง ซึ่งมันเยอะที่ตรงเนี้ยแหละ อ่าในส่วนของอันต่อไป ก็จะเป็น Super Special Rumble Super ไม้ตายนะครับ Super ไม้ตาย เงื่อนไขก็คือถ้าเราโดนไม้ตายของศัตรูแค่สองครั้งเองไม่ได้เยอะมาก ศัตรูทุกตัวจะโดนลบ stat ลงหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลย ในส่วนของ stat เนี่ยครับ อย่างตอนแรกเนี่ย อย่างตอนแรกเนี่ยครับ ไม้ตายเขาเนี่ยจะไปลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น <coughs> แป๊บนึง <coughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ว่าพอมันเป็นซุปเปอร์ไม้ตายเนี่ยครับเขาเนี่ยแม่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ศัตรูทุกตัวจะโดนลบ stat ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ วินะครับ แล้วก็จะทำ damage เพิ่มจาก สามจุดสาม เป็น สามจุดห้า ยังคงใส่ศัตรูสองตัวที่มีพลังเหลือเยอะสุดอยู่ดี แต่ว่าที่มันดีเพิ่มเข้ามามันก็คือ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากเลเวลสิบเป็น สิบห้า พลังป้องกันจาก สิบ เป็น สิบห้า เหมือนกัน และก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับ ที่จะเวลาศัตรูมาตีเราอ่ะศัตรูก็จะโดนเคาน์เตอร์กลับไปด้วย สี่ เท่าคูณกับพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้เนาะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ใช้ได้อะก็ไม่ได้แย่ และที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือจะบังคับให้ศัตรูมาโจมตีที่ตัวของมันเองเนี่ยแหละ หกสิบ วิ provoke มาที่ตัวเอง หกสิบ วิ เรียกว่าก็ตลอดจนจบ จนจบ ไอเนี่ย จนจบ พี วี พี อ่ะ ตีได้แค่ตัวมันเองตัวเดียว และตัวของมันเนี่ย Def up level สิบห้า ถึกมากๆ คือยังไงก็ถึกนะครับ กลายว่าแบบ แม่งคืออย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ใช่ตัว ตัว killer แม่งคือตัวแท้งแบบ อัดมาเลยเฮียกูไม่เจ็บ อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าเราปลด level limit break ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโดนลด stat ทุกอย่างลงครึ่งหนึ่ง สี่สิบ วิอันนี้เหมือนเดิม แต่ที่จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือจะปิดไม้ตายศัตรูทุกตัว สิบ วิ อันนี้คือนานมากนะครับ สิบ วิเนี่ยทำ damage จาก จาก สามจุดห้า เพิ่มเป็น ห้า เท่าแม่งแรงเลยนะครับ แรงเลย ใส่ศัตรูสองตัวที่มีพลังเหลือเยอะสุดอยู่ดี แต่ก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะ ในส่วนของด้านล่าง อันสุดท้ายเหมือนกันหมด แต่จะเพิ่มเคาน์เตอร์ที่จะทำ damage สี่ เท่าเป็น ห้า เท่า เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็จะทำให้โจมตีตัวเอง provoke ตัวเองเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วิอันนี้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร Big Mom Katakuri เนาะถามว่า น่าใช้ไหม คือยังไงก็ต้องเปิดแหละครับ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเป็น ไอ้นี่ไง มันเป็นตัวฉลอง Anniversary ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ อ๋อ เออ ในคลิปที่แล้วอ่ะผมบอกผิดนะ สรุปว่าบาร์นี้มาวันที่ สิบสาม นะครับ ไม่ได้มาวันที่ สิบสอง นะ พอดีผมดูวันที่ผิดไปนิดนึง มาวันพุธนะครับ แล้วก็จะมีบาร์ฟรีให้ดึง หนึ่ง บาร์ ใครโชคดีก็ขอให้ออกตัวใหม่ทีเดียว สี่ ตัวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียผลเนาะเอ่อในส่วนของ ตัวละครตัวเนี้ยครับทั้งสองตัวเลยทั้งไคโด และก็ บิ๊กมัมเนี่ย Kaido King แล้วก็บิ๊กมัม เป็น นี่อ้าวอยู่ไหนวะนี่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 เป็นตัวละคร Anniversary นะครับอยู่สองช่องล่างสุด ไอตัวละคร พวกนี้คือตัวที่ผมมีเนาะแล้วก็มีตัวที่ผมไม่มี ก็ มันก็ต้องดึงแหละครับพอมา อ้าวอะไรวะเนี่ย มันก็ต้องดึงแหละพอมันมาเป็น Anniversary แล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนของ บาร์คริสต์มาสอ่ะจากตอนแรกที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่เหมือนกับปกติแต่ว่าลืมไปว่าในปีที่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่นี่หว่า ปีที่แล้วมันก็เป็นบาร์ดักนะครับแบบ หาเรื่องให้คน แบบทำเมาดีๆอ่ะสมมุตินะสมมุติแบบ เมาที่สิบใบแดงสิบเอ็ดใบแดงได้สิบเอ็ดใบอะไรอย่างเงี้ยแบบหาเรื่องให้คนใช้ใช้เพชรอ่ะ เพื่อที่กุมภามันเป็นบาร์ที่มันใหญ่กว่าไงกุมภาแม่งคือแบบ ฉลองครบรอบ anniversary แบบของจริงเลยคือบาร์ปีอ่ะแบบสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีอะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วงพฤศจิมันก็จะเป็นครึ่งปี ก็ไม่รู้ว่าครึ่งยังไงมันเลยครึ่งมาแล้วแต่ก็เอาเหอะเขาบอกครึ่งก็ครึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ กูกดอะไรของกูอีกวะเนี่ยเข้าเข้าออกออกโอเคจะประมาณนี้นะครับและเดี๋ยวอีกสองตัวที่เป็นตัวอะไรวะ เบนแบ็กแมนกับแชงแล้วก็ไอ หนวดดำชีริวเดี๋ยวยังไง เป็นคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาแปลให้นะครับส่วนคลิปนี้เป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับ